ครับ จ๊ะเอ๋ก็กลับมาจากขายของแล้วนะครับ วันนี้ก็ขายหมดนะครับ แหนมนะครับผม แต่ปลาส้มเหลือมา 3 ถุงครับผม แวะตลาดนัด ตลาดนัดซื้อมะเขือมาโลนึงนะครับ เอาไว้กินกับป่น เฮ็ดซุปเฮ็ดหยังนะครับผม ซื้อแตงกวาน้อยครับผม ช่วงนี้ไม่มีเวลาปลูกผักกินเองเลยครับผม ครับ แล้วก็ของหวานนะครับผม มาฝากคุณแม่ด้วยนะครับ ถุงละ 20 บาทครับผม บัวลอยไข่หวานครับ บัวลอยไข่หวานครับ ถุงละ 20 บาท ซื้อมา 2 ถุงครับผม 2 ถุงครับ และซื้อแกงถุงมา อันนี้เป็นพะแนงครับ พะแนงหมูใส่มะเขือครับผม แล้วก็ต้มแซ่บครับผม ถุงละ 30 บาทเท่านั้นครับ ตลาดนัดน้ำสุดวันอาทิตย์นะครับผม 30 บาทครับ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ เดี๋ยวไปแกะใส่ถ้วยกินข้าวกับแม่ครับผม แล้วมีข้าวเหนียวเปียกครับ 20 บาท ข้าวเหนียวเปียกลำไยครับผม กะทิเข้มข้น เป็นตาแซ่บครับผม มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันนะครับผม ครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาส้มหน้าพิซซ่า เหลือมา 3 ถุงนะครับ หนึ่งครับผม สอง สามถุงครับผม โอเค กินข้าวกันครับ และเราจะแกะนะครับ แกงถุงนะครับ แกงพะแนงมะเขือนะครับผม แล้วก็ต้มแซ่บนะครับผม ใส่ถ้วยนะครับ กินข้าวกับแม่นะครับผม ตบท้ายด้วยนะครับ บัวลอยไข่หวานนะครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวเปียกนะครับ ลำไยครับผม มาเด้อ มากินข้าวกันนะครับ ก็กินง่ายๆครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวครับ สะดวกซื้อตลาดนัดครับผม เตรียมตักข้าวให้แม่ แล้วกินข้าวกับแม่กันครับผม ครับ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับจ๊ะเอ๋เด้อ ทุกๆคนเด้อครับ เรียกทุกคนเลยเด้อครับผม รักนะ จุ๊บจุ๊บ จูบูจูบูนะครับผม <laughs> มากินนำกันเด้อครับผม มืดๆหน่อยนะครับ มันแลงนะครับผม ค่ำแล้วนะครับ กลับมาจากขายของครับผม มาเด้อ มากินข้าวแลงนะครับผม มากินข้าวแลงนำจ๊ะเอ๋นะครับผม แล้วก็คุณแม่เด้อครับผม สุผู้สุคนเลยเด้อครับผม มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆครับผม ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินครับผม กินกับข้าวถุงครับผม กับข้าวตลาดนัดครับผม มาเด้อ มาเด้อครับผม โอเค แม่กินข้าวเสร็จแล้วแม่ก็กินของหวานนะครับ ให้เลือกนะครับว่าระหว่างข้าวเหนียวเปียกลำไยกับบัวลอยไข่หวาน แม่จะกินอะไร แม่บอกกินบัวลอยไข่หวาน ก็เลยจัดให้คุณแม่นะครับผม บัวลอยไข่หวานครับผม เจ๊ก็จะกินข้าวเหนียวเปียกนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยครับผม ข้าวเหนียวเปียกลำไย เสร็จจ๊ะเอ๋เสร็จแล้ว คุณแม่ไม่กินตัวนี้นะครับ คุณแม่เลือกกินบัวลอยไข่หวานครับผม อีกถุงหนึ่งใครจะมากินก็มากินเด้อครับผม <laughs> ครับผม โอเค คุณแม่ก็จวดๆครับผม ครับผม บัวลอยไข่หวาน
กินบ่หมดดอก
กินบ่หมดก็บ่เป็นหยังครับผม คุณแม่ แซ่บบ่คุณแม่แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย คุณแม่บอกว่าแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายครับผม
ทั้งแซ่บทั้งอร่อย
ทั้งแซ่บทั้งอร่อย อร่อยกับแซ่บมันคือกันบ่วะคือกันบ่ครับทั้งแซ่บทั้งอร่อยแม่บอกว่าทั้งแซ่บทั้งอร่อยครับ
แซ่บ
แซ่บ
อร่อยก็อร่อย
ครับผม ครับแม่ก็กินครับผมบัวลอยไข่หวานจ๊ะเอ๋ก็จะกินข้าวเหนียวเปียกลำไยครับผม ครับ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อครับผม ฝากกดติดตามจ๊ะเอ๋ด้วยนะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับตามสะดวกเลยนะครับ ผมแค่กดติดตามก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้จ๊ะเอ๋นะครับผมรักเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับบ๊ายบายแล้ว ครับมากินนำกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผม